งามให้ฟังให้เบิ่ง คุณพวงเพชร <laughs> แต่กันสิฟังหรือสิเบิ่งความเป็นตะหักให้เบิ่งลูกไส้เจ้าเด้อแม่เด้อ หมอลำสินชัยเกียงคำ เอายับเข้ามาหมอแช่น โอละนอ เอาล่ะเพิ่นว่ากุกุสันโทโกนาคัมมโนคัสสะโปโคตโม แล้วสีอลิตเมตโย แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุแม่จงปกปักรักษาจงมากุมมาบังจงมากัง มาเลียงขนอ ไว้ โอ ละนอ หานวน เอาล่ะนี่ต่อกันมาหมายความว่าพอฟังเดือลำท้องคำปัวดอกลำเป็นหมอลำวานีแสนล้นทุกไหลทุกยากให้ละลำบากหิวนอนตอนละพี่อดนอนม่านไม่หลายหิวล่าส่วนละว่าตนของข้าเป็นหมอลำคำอยู่ยากปานใดสินสุละตามทรมักแห่งทุกมือนี่ละกันแจละตั้งทรมานลำสัตว์ทางวางเงินจำไว้มาลำลองพอเราแต่ตกถึงหนึ่งละวันบุญคุณพอผมในกระเตรียมทานจอรอตั้งทานมาหน่อยบ่ซาเลิกแม่ละยามดีหน่อยบ่ซาเลิกแม่ละยามดีวันเศรษฐีละมีใช้แม่นยามดีแล้วลาจากมารดานแก้วเบนดานพลแมนให้ละมีใช้ผัดเพละลำแกละแข็งเขาอาปากเมาขอโทษคารวะอาปากเมาขอโทษคารวะถือเอาขันละสมมาส่งพอละน้ำกลให้ลูกนี้สุขล้นมาประจละจำห่างให้กลับคืนโยสารเงินเยาดังเดิมหัวใจหักกามเกิมชิดน้ำลูกละบุตรตามเข้าละสิไปเดินมาห่วงน้ำบุตรแก้วแต่เราพอจำเป็นแล้วลูกก็ไปลำก่อนโอลาเกิดเดือดหอนเผาไหมละทัวชิงลมก็สะบัดพัดติงละเนาห่วงทรงหนักอะจูชนไหลผัดอาบลิ้มห้ำแก้มน้ำละก็แซมไหลละลินลงแก้มสุ่มบาได้ก็คิดโศกกุมซองสละเกามองได้ยินลมพัดตอละการกองละใบหังน้ำตาพังลงขู่ละห่วงมารดานไทยชิดละอะไรน้ำแก้วเบียนดานพลแมนอีกขอหนึ่งนานนานอีกขอหนึ่งนานนานพ่อแม่สั่งความมาว่าให้ฉันหาเอาละมิงเมียไปซ่อนแม่อยากได้ลูกไพ่ไปไว้เถอะเบิ่งแยง เอา เบ้าเรื่องการทั้งลองทั้งลำตกมาหอดบอนไดวติแม่เวลามีหน่อยมาหอดตำล่าโลกเกิดคำว่าตำล่าโลกเกิดนี่ก็มีหลายตำล่าแต่ละตำล่านั้นก็บอกคือกันแต่ตำล่าผมสิกาวนี่เป็นตำล่าคำพี่บางจุ่มเพิ่นว่าจุ่มเมืองแถนแน่นเสดาดองอาจน้องพีจอลลีลือสีพันล่าพันไลเกสีเกษาพรหมโลกโลกากกเดิมจำไว้ อันนี้เป็นเบื้องต้นสืบต่อกันมาเด้อแม่เด้อพอน่ะฟังเอาเรื่องเมืองคนโลกลมตอนละเป็นภูมิภาคพื้นผืนกวงแผ่นดินคนยังบ่โลสินบ่ลงเกิดละทางเดียวว่าผมเที่ยวละลงมาละเสพดินละกินงวนละผสมควรเว้าลักฐานมันแจมแต่ก่อนแต่ละภาคพื้นไฟไหมละมนมีแต่ก่อนกีละภูมิภาคสุดไกลไฟละมาไล่มานผละมนผละควนกลุ่มภูมิเด่นหอมละเมือนฟ้าผมมาถูกกินโอ้ยนันนา นันนานอันนั้นแล้วผ่านเมียพินาเกี่ยวละเพิ่นไปเพิ่นลงหอดปากพื้นหอดปากพื้นลงจนละเศร้าผักเมืองอินทาละบอนผมเนายังละผู้เลยเนาสารดินแดนโลกลุ่มเพิ่นวานใดละลูกเต้าเนายังละภาคเย็นส่วนลูกหลาเลอเดละทางลิดกับปลาเมนแม่สวนละเสินเถียนละถึงเท้าละผู้เอาเมียนั้นโสติดาเป็นหญิงพระละได้นอนเกือกิ่งมีทองตอนมาตัดทาละทานันละโบชชายเกิดก่อนตอนหลังนั้นละสามคนละลงเกิดตอนหลังนั้นละสามคนละลงเกิดคือละเวลุนละหาละเวสูนปานขาละตะเวนโนลาดมีละแต่คนฉะละละเกิดห่วมนำกันส่วนอินทะทางเยียงเลียงเหลี่ยมเน่าในเยี่ยมลานพมเลือนเดชบัดนี้ลงสังเกตละพ่อยังบอนดินอินเทิงฟ้าละลิงลำลงมาเทิงฟ้าละลิงลำลงมาคิดละยะขาคนสร้างดินแต่ละพื้นพื้นผู้พึงสารไหนละเพิกสารไหนละทางหลายพวกหมู่สู่เอ้ยสู่ไผละสิลงเกิดกรรมมนุษย์โลกโพมดินไผได้ยินในกระพินนานี้ละบอฟังความเบาอินค่อยจ่อแม่นให้จ่อลงมาละเกิด โอ้ย มาถ่าแต่เวทแต่ว่าก็ข้อแห้งเนาะ น้ำมาลองข้อจะหน่อยได้ไหมอย่างเนาะเนาะพออยู่ทั้งล่าง เอาหันนี่หันนี่เพิ่นละว่าฟังแม่นเดินเจ้าละคุณพอละสัทธาคนเฮานี่เกิดมาละรวมกันละเป็นหมู่ย้ำละมาอยู่ในทรมานดา โอ้ยให้อวยแช่นอีกหน่อยก่อนคือเป็นเท่านี้บาทที่นี่ มันมีแช่นสองดวง อ้าวหานี่หานี่พลวจากเก่ากละปานก้อนผมหอมจอมแพงนางแพงนางแพงนางละโยนอละน้ำสร้างละผู้น้องคันนอละผมหมอละพัดพอจันละที่ลาดแจมจะละหัวแพงแห้งนางจานพอสั่งลงสู่พงคามเห็นละแต่อาหามโปไหลละอาบลินห้ำแก้มผู้แนมไปกับละเป็นจะละบานปูเห็นละแต่ผู้เครื่องดึงเครื่องดึงละตันละเมินตันท่านที่นั่นละท่านที่นั่นละมีอีผีพง ที่นั่นละมีอีผีพงเห็นพัวแพ้ละแหงนางงามย่อยละผู้ลอยตามนาละบัวบานเข้ากีบเข้าแทบไกลละเรือเท่าบอนไปลูกอ่อนน้อยให้เห็นแต่บัวบานอ่อนน้อยให้เห็นแต่บัวบานสองละกุมารแอวเอาละบอดแก้วพ่อจะดึงดอละแม่นเอาแล้วละผีพงขึ้นนางสุกแก้มเจ้าละหอมหน่อยหลองลอย เอาเงินสะกอดเนี่ยสุกออมหน่อย ออมหน่อยละหอมจะละลองลอยอีผีพองกวดจะละแผ่นไหลผมหอมให้ละน้ำหลังวอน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 อินพี่เพียละละแม่นอยากหายอยากหายละพายได้ลวงไปผมหอมให้ละเอิญสั่งบุตรตาทั้งผัวแพงละคอยไปเด้อเจ้าผู้เอาพงแล้วนี้ไปละบ่อสั่งอยู่ในวังเด้อละแม่นใหญ่กว้างใหญ่กว่าละนางให้ห้ามให้ทั้งเราคิดทอดไทยละลูกมิงผัวคนละมือซ้อนจับละมือซ้อนจับละจองบนละเคลื่อนไม่ผู้ไปตามน้ำยามแรงห้องทรงมีละแต่นกของหานฟาลากาแห่งเสือนบนฟันเสียงแตกกระดอละแม่นจนจน จนจนละตามปลาไพชีนางก็ฉีดน้ำบดทีละหำให้ไก่บานตั้งละแต่น้องเดินท่านน้อยละโยโด่งเต็มเดือนใดสามเดือนละขวบขอละเนาขังโยเขานี่ท่านนี่นี่ท่านนี่เด็กก็ยังบ่สิละยังอีละตอนสองล่องกันเป็นละลำดัดบตอกันละเป็นเรื่องเลี้ยงหัวขอละลอก่อนไว้สะก่อนเด็กก็มาจังย้อนก่อนเข้าเสียกันผู้สีหน้าทุ่มอุ่มไว้สะก่อนทอหันละนา เอาซอยพี่น้องฟังซอย แม่ห้าง บ่ให้เอิญว่าแม่ห้าง แม่ใหม่ บ่ให้เอิญว่าแม่ใหม่ ให้เรียกว่าสตรีหีกำลังจะตกงานพนะแม่อันนี้ก็ซอยนะ